คำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องการกราบไหว้การบูชาและสิ่งที่ควรยึดเป็นที่พึ่งก่อนปรินิพพาน ในสมัยพุทธกาล การกราบไหว้และการบูชา เป็นสิ่งที่มีอยู่ในสังคมอินเดียอยู่แล้ว ผู้คนเคารพนับถือครูอาจารย์ นักบวชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระองค์มิได้ทรงปฏิเสธการกราบไหว้หรือการบูชา หากแต่ทรงปรับความเข้าใจของมนุษย์ ให้การกราบไหว้และการบูชานั้น มีความหมายลึกซึ้งทางปัญญา มิใช่เพียงพิธีกรรมภายนอก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ชาวพุทธบูชาพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ โดยการบูชานั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง อามิสบูชาได้แก่ การกราบไหว้การถวายดอกไม้ธูปเทียน การแสดงความเคารพทางกายและวาจา สอง ปฏิบัติบูชาได้แก่การประพฤติปฏิบัติตามคำสอนคือศีลสมาธิและปัญญา พระองค์ตรัสชัดเจนว่า การปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาที่สูงสุด กล่าวคือ แม้จะกราบไหว้มากเพียงใดถ้าไม่ศึกษา ไม่เข้าใจและไม่ปฏิบัติตามพระธรรมแล้ว การบูชานั้นก็ยังไม่ถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัสปัจฉิมโอวาท ซึ่งเป็นถ้อยคำสุดท้ายที่สำคัญยิ่ง โดยตรัสแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คำสอนนี้ไม่ได้มุ่งเน้นให้ยึดติดที่ตัวพระองค์ ไม่ได้ตรัสให้กราบไหว้พระวรกายของพระองค์หลังปรินิพพาน แต่ทรงชี้ให้เห็นความจริงของสังขาร และให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือมีสติ มีปัญญาและรู้เท่าทันความเกิดแก่เจ็บและตาย นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสอย่างชัดเจนกับพระอานนท์ ซึ่งเป็นพุทธอุปัฏฐากว่า ธรรมและวินัยใดที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว คำตรัสนี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่ง คือหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระองค์มิได้ตั้งบุคคลใดขึ้นมาเป็นศาสดาแทน แต่ทรงให้พระธรรมและพระวินัย เป็นศาสดาแทนพระองค์ นั่นหมายความว่า สิ่งที่ควรยึดถือสูงสุดไม่ใช่รูป ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือคำสอนและการปฏิบัติตามคำสอนนั้น ดังนั้น เมื่อพิจารณาระหว่างการกราบไหว้กับการศึกษาพระธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ทรงห้ามการกราบไหว้ แต่ทรงเน้นให้เข้าใจว่า การกราบไหว้เป็นเพียงเครื่องระลึก เครื่องเตือนใจให้เกิดศรัทธาและความเคารพ ส่วนสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นเป็นพิเศษ คือ การศึกษา การพิจารณาและการปฏิบัติพระธรรม จนเกิดปัญญาเห็นความจริงของชีวิต พระองค์ทรงสอนให้พึ่งตนเองด้วยการตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ผู้อื่นเป็นที่พึ่งไม่ได้ มิใช่ให้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก หรือคอยขอพร แต่ให้พึ่งการกระทำของตนเองคือ การละชั่วทำความดีและทำจิตให้บริสุทธิ์ การบูชาพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ที่ถูกต้องตามคำสอนของพระศาสดา จึงมิใช่การหวังอานิสงส์จากการไหว้เพียงอย่างเดียว แต่คือการทำให้ชีวิตของเราเดินไปในทางเดียวกับพระธรรม คือมีเมตตา ไม่เบียดเบียน มีสติรู้เท่าทันกิเลสและมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง สรุปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การกราบไหว้เป็นสิ่งดี หากทำด้วยความเคารพและความเข้าใจ แต่การศึกษาพระธรรมและการปฏิบัติตามพระธรรมคือหัวใจของพระพุทธศาสนาและเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำมากที่สุด ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน นี่คือคำสอนที่พระองค์ทรงฝากไว้แก่พระสงฆ์และพุทธบริษัททั้งสี่ เพื่อให้พระศาสนาดำรงอยู่ได้ด้วยปัญญา มิใช่เพียงพิธีกรรมและเพื่อให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้ด้วยตนเอง ตามทางแห่งพระธรรมครับ